เกี่ยวกับเดียวแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีแล้วก็ให้นายก
วันนี้
เราจะมาทำ
เรามาเรียนรู้ดอกไม้
ค่ะ
เออว่าออมลง
จากวิทยากรทั้งสองท่าน
ทางแว่ยัง
หลักท้องถิ่นรักโลกตำบลโคกม่วง มาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้กับผมขอมอบเวทีให้กับวิทยากรทั้งสองท่านครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางกัญญาคุณโหนนะคะ เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลโคกม่วงนะคะ แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลโคกม่วงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัญญาภัทรมงคลเขต เป็นประธานชมรม สิ่งแวดล้อมรักโลกนะคะ แล้วก็เป็นรองประธานโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยค่ะ
แรกเริ่มนะคะ
ค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
แรกเริ่มแรกเริ่มนะคะจุดประกายความความคิดตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะปัญหาขยะนะคะมีมีปัญหามากนะคะ ทางโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะก็ ส่งเสริมให้นักเรียนแล้วก็สมาชิกในชมรมนะคะได้มีการคัดแยกขยะจากต้นทางนะคะ โดยแยกขยะประเภทพลาสติกนะคะออกมาก่อนนะคะเพื่อจะได้นำมาใช้ประโยชน์นะคะซึ่ง ได้ ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้สนใจนะคะในการทำดอกไม้จากพลาสติกนะคะซึ่งพลาสติกที่นำมาใช้นะคะส่วนใหญ่ก็เป็น พลาสติกประเภทถุงข้าวสารนะคะถุงข้าวสารถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะถุงผงซักฟอกนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าทิ้งไปนะคะเอาไปเผาเนี่ยก็จะเกิดมลภาวะนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าเรานำถุงขยะเหล่านี้นะคะมา แปรรูปนะคะเป็น สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับ ขยะพวกนี้นะคะ โดยที่ว่าเราก็ นำมาสอนนักเรียนนะคะในเรื่องของการ แรกเริ่มก็คือเอามาเอาขยะมาล้างก่อนนะคะเอาขยะมาล้างนะคะล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะแล้วก็แยกประเภทออกมานะคะที่หนาๆเราก็เอาไปทำกระเป๋านะคะส่วนที่มันบางนะคะมัน มันนิ่มนะคะเราสามารถเอามาทำเป็นดอกไม้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เริ่มนะคะ ถุงพลาสติกนะคะไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งล้างแล้วก็ทำความ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะจากนั้นนะคะเราก็เอามาตัดนะคะให้มีขนาด คือมันมีหลายๆขนาดนะคะมีทั้งขนาดเล็กประมาณ สามนิ้วห้านิ้วแล้วก็เจ็ดนิ้วนะคะเพื่อจะได้มีความหลากหลายนะคะ
นะคะหนึ่งมีกรรไกร สอง กระดาษเยื่อกาวนะคะสาม เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วนะคะว่าต้องใช้ถุงข้าวสารก็ได้ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้ สี่ ใบไม้ ห้าก้านใบ หก คอลเทป นะคะ แล้วก็เจ็ด กาวย่นแล้วก็กาวนะคะถ้าเราจะจัดเป็นแจกันเลยเราต้องมีแจกันนะคะมีแจกันแล้วก็มีโอเอซิส แล้วก็มีใบที่จะช่วยนะคะในการจัดดอกไม้จัดแจกันให้สวยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มโดยการที่เราตัดกระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขนาดเจ็ดนิ้วหลังจากนั้นเราก็เปิดกระดาษออก แล้วก็ใช้เยื่อกาว ติดนะคะเยื่อกาวติดที่ขอบขอบกระดาษ นะคะที่ถุงพลาสติกนี้นะคะ ติดด้านในนะ